ได้สอนซัมเมอร์เพิ่น ได้สอนซัมเมอร์เพิ่นหลานให้คุ้ม
พี่น้องเราชาวจังหวัดนครพนมครับ
มั่นใจค่ะ
วันนี้เรามาต้อนรับท่านรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ท่านศุภมาส อิศรภักดี ตัวจริงท่านสวยครับทุกท่านครับ ตัวจริงท่านสง่าไหมครับ ถ้าสง่าสวยปรบมือต้อนรับท่านดังๆด้วยกันเลยครับ เรียน ท่าน ศุภมาส อิศรภักดี ว่า กระทรวงอุดมศึกษา และ นวัตกรรมด้วยความเคารพยิ่งครับ กับผม ที่ร้อยตรีรวยรุ่งใจบุตร รองผู้ว่าราชการจังหวัด และการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดพนม ในนามคณะบริหาร ข้าราชการหน่วยงานภาคเอกชน ตลอดจน อุดมศึกษาหลายๆส่วนหลาย ไม่ว่าเป็นที่ สกลนคร มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร โดยการนำของท่านอธิการวันนี้ท่านมาด้วยตนเอง ท่าน รองอธิการบดี มหาวิทยาลัยเกษตร วิทยาเขตสกลนครวันนี้ท่านก็มาด้วยตนเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่านศาสตราจารย์ดร.ธวัชชัย เจ้าของพื้นที่ อธิการบดี มหาวิทยาลัยนครพนม ท่านก็มาดูความเรียบร้อย ด้วยตนเองตั้งแต่เมื่อวานร่วมกับทางท่านนายอำเภอ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านสสขวัญใจของพี่น้องเราชาวจังหวัดสกลนคร คุณหมอ อลงกตมณีกาศครับ และเจ้าของพื้นที่จับไม้ตั้งแต่เช้า ท่านนี้ ตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน้ำ วิ่งสู้ฟัดทุกมิติ พี่ชายผมเองครับ พี่ชูกันบุญวงศาครับ พร้อมกับท่านนายอำเภอ ท่านนายอำเภออิสลา ท่านนายอำเภอนาแก กับหลายๆภาคส่วน พี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และท่านหนึ่งต้องขออนุญาตกล่าวถึงก็คือ อดีตนายกอบจเรา นายกขวัญครับ วันนี้ก็มาด้วยครับ หลายท่านนะกล่าวไม่ครบยังไงต้องขออภัย อีกท่านหนึ่งเดินทางมาไกล ท่านสสลังธุรพลจากอุดรธานีครับ ถ้ากล่าวชื่อนามสกุลท่านผิดต้องกราบขออภัยครับ หลายท่านกล่าวไม่ครบยังไงต้องขออภัย ขออนุญาตกราบเรียนท่านด้วยความเคารพว่า ในส่วนของการประชุม คณะ รัฐมนตรีสัญจรครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นการประชุมนอกสถานที่ครั้งที่ 2/2568 ณ จังหวัดนครพนม ตลอดจนมีการตรวจติดตามราชการในพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน 2 ซึ่งประกอบไปด้วยสกลนคร นครพนม และมุกดาหารของท่านรัฐมนตรีว่าการ กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมในครั้งนี้ ถือว่าเป็นการลงพื้นที่ ครั้งสำคัญ และ เป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและข้อเสนอแนะเพื่อนำไปสู่การพัฒนางานด้านการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมในเชิงพื้นที่ Area Base โดยเฉพาะการขับเคลื่อนมาตรการต่างๆที่สนับสนุนการพัฒนาพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน 2 นอกจากนี้ ท่านรัฐมนตรีและคณะยังได้กรุณา เยี่ยมชมนิทรรศการให้กับพวกเราในครั้งนี้ตลอดจนนวัตกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของไก่สียุทธบูรณ์ก็ดีหรือประวัติในคูเมืองของพี่น้องเราชาวจังหวัดนครพนม ในนามของชาวจังหวัดนครพนมกระผมให้ขอกราบขอบพระคุณท่านรัฐมนตรี เป็นอย่างสูงยิ่งที่ให้ความสำคัญและเลือกพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน 2 โดยเฉพาะการมาตรวจราชการครั้งนี้ที่พื้นที่อำเภอนาแก และอำเภอเมืองในภาคบ่ายต่อไป ท้ายนี้กระผม ให้ขออนุญาตกราบเรียนว่าการลงพื้นที่ในครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อการพัฒนาพื้นที่กระผมในนามของเราชาวจังหวัดนครพนมและพี่น้องชาวอำเภอนาแกขอต้อนรับท่านรัฐมนตรีและคณะด้วยความยินดียิ่งครับ
ครับผมกราบขอบพระคุณนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมครับท่านว่าที่ร้อยตรีรวยรุ่งไกรบุตรครับลำดับต่อไปครับผมจะเป็นการนำเสนอความต้องการของพี่น้องประชาชนอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมครับโดยการนี้ผมขอเรียนเชิญท่านสมาชิก ผู้แทนราษฎรจังหวัด นครพนมเขต 4ครับเสียงปรบมือให้กับท่านสสชูกันคุณวงศาครับเรียนเชิญท่านครับ
เอ้า มาใครเนี่ย นี่มาใครเนี่ย มากอวหรือว่าคนเดียวเลย
กราบเรียนท่าน
อ๋อมาออกบูธเหรอ
นางสาวศุภมาส อิศรภักดี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์
มีงานอะไร ที่
วิจัยและวัฒนธรรม
บ่ายไป เรื่องโดน
ด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่ง
วิทยาลัยนาแกป่ะเมื่อวานใช่ อ๋อ
ชาวนาแก
ตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าเฮ้ยวันศุกร์แล้วด้วย
ยินดีต้อนรับ และดีใจที่ท่านมาเยือนนาแก
เออ
ขอเสียงปรบมือจากชาวนาแกเป็นกำลังใจให้กับท่านได้เสียสละเวลา
กลับวันนี้แหละ เอาเหรอนี้เลยเหรอ
อันมีค่า มาเยือนนาแก ถิ่นที่เป็นพื้นที่สีแดงมาก่อน ก่อนอื่นนั้นผมขอนำเรียนท่านรัฐมนตรีว่า อำเภอนาแกนั้นเป็นอำเภอประวัติศาสตร์ เป็นอำเภอที่ เคย สงครามความคิดระหว่างต่างความคิดของคนชาติเดียวกันซึ่งล้มตายกันไปมากมาย อำเภอนาแกมีทั้งหมด 12 ตำบล มีนายอำเภอชื่อว่า นายอิสระโพงามครับนายอำเภอคนเก่งของผมนาแกครับ มี 12 ตำบลมีประชากรประมาณ 80,000 คนนะครับพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาล แล้วก็ วันนี้ ข้าราชการหลายท่านหลายหมู่เหล่านั้นมารอคอยต้อนรับ พระท่านรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงพม นะครับด้วยความดีใจ อันนั้นอำเภอนาแกนั้น ท่านมาในวันนี้ท่านในอำเภอและพี่น้องชาวนาแกก็อยาก จะนำเรียนท่านว่าการพัฒนาของอำเภอนาแกนั้นยังด้อยประสิทธิภาพในด้านงบประมาณ อำเภอนาแกเป็นอำเภอประวัติศาสตร์ก็อยากให้ร่องรอยประวัติศาสตร์เก่ากลับมาให้กับคน ลูกหลานได้พบได้เห็นก็คือ อำเภอนาแกมีของดีอยู่หลายอย่างไม่ว่าวัดวาศาสนาไม่ว่าร่องรอยการต่อสู้ระหว่างพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยกับเจ้าหน้าที่ของไทย โดยเฉพาะแล้ว
แล้วเปิดที่ไหนที่นี่นี่10 โมงกว่า
หลุมอีเลิศเป็นอ่างในภูเขา ที่ก่อนนั้นสส.สวิทย์เตี้ยสุดกับมหาลัยนครพนมได้ผลักดันให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ของประเทศว่าครั้งหนึ่งอดีตการนานมาแล้วการสู้รบสงบลงแล้วก็อยากพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดนครพนมและของอำเภอนาแก
เห็นในหมายไม่มี ทางเหรอ เดี๋ยวต้องสัมภาษณ์รัฐมนตรี
สิ่งที่สองก็คือ ทางอำเภอนาแกอยาก ได้งบประมาณมาจัดทำสกายวอล์กให้กับ ด่านสาวคอย ด่านสาวคอยตรงนี้เมื่อวานผมได้นำเรียนท่านสสน้ำไปดูว่าสวยงามมีพระพุทธรูปเก่าแก่และก็เป็นด่านที่ผู้สาวมาคอยผู้บ่าวตั้งแต่สมัยโบราณเป็นด่านหินงามสวยสดขึ้นไปตรงนั้นแล้วมองดูทิวทัศน์ได้สวยงามมากถ้าท่านกรุณาก็ วันนี้ ได้ข่าวว่าท่านกรุณาให้ท่านสุภชัยใจสมุทรให้ไปดูสถานที่อันนี้ผมก็อยากฝากท่านรัฐมนตรีกับพี่น้องชาวนาแกให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเพราะว่าเส้นทางนี้มาจาก จังหวัดร้อยเอ็ดมาจากกาฬสินธุ์มาจากขอนแก่นแต่ต้องผ่านนาแก ก่อนที่จะไปไหว้พระธาตุพนมและก่อนที่จะไป พบสาวสวยเรณูนครก็ต้องผ่านที่อำเภอนาแก อันนั้นอำเภอนาแกเป็นเมืองผ่านก็อยากให้นักท่องเที่ยวได้มาดูมาชมให้พี่น้องชาวนาแกเราได้มีการค้าการขายมีรายได้หลังจากที่นอกจากการทำนาทำสวนเกษตรแล้วก็อยากมีรายได้เพิ่มจากการ นักท่องเที่ยวมาจับจ่ายใช้สอยในการเดินทาง อันนั้น แหล่งประวัติศาสตร์ ของนาแกนั้นก็คือ โครงการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ย้อนรอยอดีตวีรบุรุษนาแก เพราะว่าแต่ก่อนท่านเสรีเตมีเวช เคยเป็นผู้กำกับอยู่ที่นี่และก็ได้ ต่อสู้ กับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย มันมีร่องรอยหลายที่อย่างปตท22บูรณาการขึ้นมาเหมือนเดียนเบียนฟูอยากให้เป็นอย่างนั้นอยากให้เป็นเหมือนเขาหินลองก้าและคนรุ่นใหม่ก็จะได้ไปพบไปเห็นว่าอันนี้คือร่องรอยประวัติศาสตร์ที่ รัฐบาลต่อสู้กับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยสุดท้ายไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะก็คนไทยด้วยกันทั้งหลายทั้งปวงรบกันฆ่ากันเหมือนกับภาคใต้ทุกวันนี้แต่เดี๋ยวนี้สงบแล้วพี่น้องชาวนาแกก็ดีใจครับดังนั้นก็ขอกราบเรียนท่านรัฐมนตรีเพียงย่อๆว่าสองสามเรื่องนี้ก็อยากฝากให้กับท่านรัฐมนตรีนั้นได้กรุณา ได้ไปดูผลักดันโครงการต่างๆช่วย ทางอำเภอนาแกด้วยท่านผู้ว่าราชการและนายอำเภอด้วยอันนั้นวันนี้จะไม่รบกวนเวลาท่านมากเพราะว่าเวลาท่านนั้นวันนี้ท่านต้องอยู่ถึง3 วันที่อำเภอที่จังหวัดนครพนมเพราะว่าท่าน ชอบนครพนมมากชอบความ สวยงาม ชอบฝั่งโขงชอบทิวทัศน์จากฝั่งลาวและชอบพี่น้องชาวนาแกที่มารอคอยต้อนรับตั้งแต่6 โมงเช้าเลยครับพี่น้องครับ อันนั้นก็ขอกราบขอบพระคุณท่านรัฐมนตรี ที่มีนโยบายเด่นที่สำคัญเร่งด่วน รัฐมนตรีอวต้องทำทันที คือการนำวัฒนธรรม มาแก้ปัญหาของพี่น้องประชาชน ท่านเก่งมาก ในการทำงาน ท่านนำวัฒนธรรมมาแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชนอาทิ การจัดการน้ำชุมชน การจัดภัยแล้งการจัดปัญหาหมอกควัน PM 2.5 อันนี้นวัตกรรม แก้จนเป็นต้นรวมถึงการพัฒนา เชิงพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นการลดความเหลื่อมล้ำและ ขับเคลื่อน ระเบียงเศรษฐกิจภาคภูมิภาคและเศรษฐกิจสร้างสรรค์อย่างนี้ท่านรัฐมนตรีได้ทำงานตลอดเวลานึกถึงประชาชนตลอดท่านนั้นเอาประชาชนเป็นหลักในการทำงานท่านไม่ได้เอาข้าราชการเป็นหลักในการทำงานเอาประชาชนเป็นที่ตั้งเป็นเป้าหมายในการทำงานตบมือท่านเก่งจริงๆครับพี่น้องครับ ขอบคุณท่านมากครับ
ครับผมกราบขอบพระคุณท่านสสชูกันกุลวงศานะครับและลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการรายงานผลการดำเนินงานการขับเคลื่อนงานด้านอววน เพื่อการพัฒนาจังหวัดสกลนครครับโดยการนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ชาคริตชาญชิตปรีชาครับเรียนเชิญท่านครับ
กราบเรียนท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์และวิจัยนวัตกรรม ท่านศุภมาสนะครับอิศรภักดีนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด นครพนมท่านรวยรุ่งไกรบุตรและผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะครับผมในฐานะที่ เป็นประธานนะครับหัวหน้าหน่วยปฏิบัติการส่วนหน้าของอว นะครับ พร้อมกับทีมงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏ ที่มีอยู่ในจังหวัดสกลนครทั้ง3แห่ง นะครับไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติซึ่งนำโดยท่าน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วัชรพงศ์อินทรวงศ์นะครับไม่ว่าจะเป็นคณะทำงานที่มาจากหน่วยปฏิบัติการส่วนหน้าของอว ประจำมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานซึ่งนำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ดร.ชเวงสารคอบนะครับเป็นรองอธิการประจำวิทยาเขตสกลนคร นะครับโครงสร้างการทำงานของอวส่วนหน้าจังหวัดสกลนคร ประกอบไปด้วยผู้บริหารระดับสูงของจังหวัดสกลนครซึ่งมีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้ที่แต่งตั้งแล้วก็ทำงานร่วมกับมหาวิทยาลัยทั้ง3มหาวิทยาลัยในพื้นที่นะฮะก็คือมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครนะครับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรตินะครับมหาวิทยาลัยราชมงคลอีสานวิทยาเขตสกลนครนะผมใคร่ขอสรุปผลการดำเนินงาน นะคร่าวๆนะโดยที่ใช้เวลาไม่นานนักนะครับส่วนผลงานที่มหาวิทยาลัยทั้ง3มหาวิทยาลัยได้นำมาแสดงก็จะเห็นอยู่ตามบูธต่างๆเดี๋ยวท่านรัฐมนตรีกับทีมงานผู้บริหารระดับสูงนะครับรวมท่านสสที่อยู่ในพื้นที่คงจะได้ลงไปรับชมร่วมกันนะการดำเนินงานของอวส่วนหน้าของจังหวัดสกลนครเนี่ยนะภารกิจหลักๆที่เราทำก็คือทำหน้าที่ในการประสานงานนะครับกับหน่วยงานที่อยู่ในจังหวัดเพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนนะครับเราได้รับงบประมาณมา จากงบของพัฒนาจังหวัด งบกลุ่มยุทธศาสตร์จังหวัดรวมทั้งแหล่งวิจัยแหล่งทุนต่างๆที่อยู่ในสังกัดกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมไม่ว่าจะเป็นงบจากของบพทงบของวช รวมทั้งเงินวิจัยของวชที่ทำร่วมกับนะครับ กองบัญชาการฐานสูงสุดนะทำงานร่วมกับกอรมนนะครับประสานการทำงานร่วมกันแล้วก็ขับเคลื่อนการทำงานร่วมกันทั้ง3มหาวิทยาลัย นะไม่ว่าจะเป็นการจัดทำแผนงานโครงการเพื่อบรรจุแผน นะในการขับเคลื่อนร่วมกันกับจังหวัดนะครับกลุ่มจังหวัดรวมทั้งอบทที่อยู่ในพื้นที่นะมีการแบ่งงานการทำนะตามความถนัดของมหาวิทยาลัยแต่ละมหาวิทยาลัยนะครับส่งเสริมความร่วมมือทางวิชาการด้านต่างๆนะทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศโดยเฉพาะเราทั้งสามจังหวัด ของมหาวิทยาลัยเราเป็นพื้นที่ที่อยู่ใกล้กับสปป.ลาวนะฮะ แล้วก็ เวียดนามนะได้มีการทำโครงการความร่วมมือร่วมกัน เป็นหน่วยงานที่รับประเด็นปัญหาที่มีความจำเป็นเร่งด่วนนะของจังหวัด เช่นกรณีตั้งโรงพยาบาลสนามสำหรับกักกันโรคเบื้องต้นนะครับทำศูนย์ฉีดวัคซีนป้องกันโควิดนะรับนโยบายของกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเพื่อมาขับเคลื่อนนะในพื้นที่ร่วมกับจังหวัดแล้วก็ร่วมกับส่วนราชการต่างๆนะครับ ทีนี้ในส่วนงาน ที่ขออนุญาต present นะในส่วนที่เป็นภาพของการพัฒนาและยกระดับ นะในพื้นที่ในส่วนงานของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนครนั้นนะงานที่ยกเข้ามาให้เห็นในวันนี้จะเป็นงานตัวอย่างที่ทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติได้ทำในรอบปีที่ผ่านมาหนึ่งก็คือจัดทำหลักสูตรประกาศนียบัตร non-degree ชุดวิชาการผลิตโคขุนคุณภาพสูงนะครับเราจะทราบได้ว่าในพื้นที่จังหวัดสกลนครนครพนมเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีการเลี้ยงโคขุนค่อนข้างที่จะมากนะครับดังนั้นภารกิจนี้เป็นภารกิจของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติดำเนินโครงการวิจัยเพื่อหาแนวทางในการเลี้ยงโคขุนให้เติบโตเร็ว นะครับ พัฒนาทักษะเกษตรกรอัจฉริยะด้านการผลิตเนื้อโคคุณภาพสูงนะครับ อันนี้เป็นงานของ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนคร ส่วนงานของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสกลนครนั้นนะครับ ก็จะมีงานด้านนวัตกรรมในการผลิตเครื่องดื่มนะครับ มีโรงงานในจังหวัดสกลนคร 11 โรงงานที่ทางมหาวิทยาลัย เทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสกลนครได้ไปช่วยนะฮะที่ทำให้ยกระดับมีรายได้มากกว่า 20 ล้านบาทต่อปี นะครับ ส่วนด้านผลิตภัณฑ์สมุนไพรและสุขภาพ ผลิตภัณฑ์น้ำมันหอมระเหย 23 ชนิดนะครับ อันนี้ก็เป็นผลงานของมหาวิทยาลัยราชมงคลนะครับ อีสานวิทยาเขตสกลนคร และนอกจากนี้ยังมีด้านนวัตกรรมครามและเส้นใยนะครับ ส่วนในส่วนของจังหวัดสกลนครมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครนั้น เรามีการดำเนินงานทางด้าน คลินิกเทคโนโลยีมีอยู่ด้วยกัน7โครงการดังที่ได้เห็นรายละเอียดโครงการในจอมอนิเตอร์นะครับ มีการดำเนินงานด้านศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจจังหวัดสกลนครนะครับ มีด้วยกัน8โครงการนะครับ เป็นโครงการที่ ส่งเสริมเสร็จสิ้นแล้ว3โครงการอยู่ระหว่างบ่มเพาะ5โครงการ นะครับ มีโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์เคียวผงนะซึ่งเป็นผลผลิตที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครทำร่วมกันกับ ศูนย์พัฒนาภูพานนะครับ รอบที่ท่านนายกเศรษฐาท่านมาตรวจราชการท่านก็ได้มาตรวจเยี่ยมนะครับ และพยายามที่หาช่องทางการจำหน่ายโดยเอาผลิตภัณฑ์ผงเคียวผง นำไปจำหน่ายในห้างสรรพสินค้าของบริษัทต่างๆนะครับ มีศูนย์วิทย์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ที่มีเครื่องไม้เครื่องมือในการที่ support การทำงานในพื้นที่ด้านต่างๆนะครับ มีการแก้ไขปัญหาขจัดความยากจนแบบเบ็ดเสร็จและแม่นยำโดยเราได้รับงบประมาณจากบพท.ต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี 2563 ในปี 2000 ถึงปี 2567 นะครับ
สงสัยจะไม่ได้เปิดหรอกมั้งศูนย์
เป็น ความกรุณาที่บพท.ได้มอบหมายงบประมาณในส่วนนี้ให้ทำแล้วแก้ไขปัญหาความยากจนในจังหวัดสกลนครจังหวัดใกล้เคียงนะครับ
11 โมง 15เดี๋ยวมันจะเลทวะ ยังไงก็ต้องเปิดแหละเนาะ ไปถึงเราไปอ่ะ เปิดตรงนี้
มีการลงนามบันทึกของ 3 มหาวิทยาลัย
ใช่เหรอเปิดนี่
นะฮะในความร่วมมือทางวิทยาการด้านต่างๆทั้งในประเทศและต่างประเทศ
เขาบอกให้เปิด วิทยาลัยนะ
ดังที่ได้เห็นในภาพที่ปรากฏอยู่บนจอนะครับ
เทศบาล นี่วิทยาลัย
ส่วนโครงการที่เราจะทำต่อไปนะฮะ
ตรงนี้นะ
ที่จะบรรจุในแผนยุทธศาสตร์ของจังหวัดสกลนคร
ที่นี่คือเทศบาล
5 ปี
ไม่ได้บอกวิทยาลัย
นะครับ มีโครงการจัดการคุณภาพสิ่งแวดล้อมด้านน้ำอากาศขยะมูลฝอยและของเสียอันตราย
คือเมื่อ วิทยาลัย
อันนี้เป็นโครงการที่รับผิดชอบโดยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติ
ที่เดิมที่เราไปเมื่อวาน
สกลนครและมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร มีโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนสินค้า GI ในจังหวัดให้มีคุณภาพมาตรฐาน และสอดคล้องกับความต้องการของตลาด อันนี้เป็นความรับผิดชอบของมหาวิทยาลัยราชมงคลอีสานวิทยาเขตสกลนครและมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร มีโครงการพัฒนาการเกษตรและอุตสาหกรรมการเกษตรสู่ความมั่นคงและยั่งยืน อันนี้เป็นความรับผิดชอบของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสกลนครและมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร แล้วก็มหาวิทยาลัย เกษตรศาสตร์วิเขตเฉลิมพระเกียรตินะครับ ส่วนโครงการที่เราได้บรรจุในแผนพัฒนายุทธศาสตร์กลุ่มจังหวัด สรุปก็คือสกลนครนครพนมและมุกดาหารระยะ 5 ปีเนี่ยมีด้วยกันอยู่ 8 โครงการนะครับตามที่ท่านได้เห็นในจอมอนิเตอร์นะครับ ผมได้ขอ จบการนำเสนอนะของอวส่วนหน้าจังหวัดสกลนครครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับผมครับขอบพระคุณนะครับผมท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ชาญวิทย์ชาชิตปรีชาครับอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครครับ และลำดับต่อไปครับจะขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ท่านสุภชัยใจสมุทรครับได้กล่าวทักทายพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมครับเสียงปรบมือให้กับท่านด้วยครับเชิญครับ
ขอเสียงตบมือดังๆต้อนรับท่านสุภชัยใจสมุทรนะครับ เลขาธิการพรรคภูมิใจไทยไม่ใช่ครับ นายทะเบียนพรรคภูมิใจไทยตอนนี้เป็น ผู้ช่วยรัฐมนตรีอวครับตบมือดังๆอีกครั้งนะครับ นาแกครั้งที่สองนะครับ
ขอบพระคุณครับ ผมมา นาแกครั้งแรก มาช่วยปราศัยหาเสียงให้กับท่านสสชูกัน ที่บ้านหนองสัง ปราศัยเสียงเลือกตั้งสสชูกันได้เป็นสส รอบนี้มาอีกครั้งนะครับ ผมมั่นใจว่าหลังจากที่ผม ทักทายพี่น้องเสร็จสสชูกันจะเป็นสสเขต 4ที่นี่ไปตลอดกาลนะครับ รู้สึกจะผิดเวทีไปแล้ว ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอว ท่านศุภมาส อิศรภักดี ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านปลัดกระทรวงอว ท่าน ผู้บริหาร หน่วยงานจากกระทรวงอว ทางหน่วยงานของจังหวัดนครพนม พี่น้องประชาชนลืมบอกไปครับท่านอดีตนายกอบจ.น้องขวัญคนเดิมของจังหวัดนครพนม ท่านสสมีหลายท่านคุณหมออลงกตนะทักทายพี่น้องประชาชนนะครับสสอีกท่านหนึ่ง